สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้า สวัสดีค่ะ มาไม่เจอกันนานเลย มือนั้นไล่นะทุกคน ปีใหม่นั่นไล่แล้วก็บ่มา มาบ่สุดแหม่ มื้อนี้ก็ หิมะตกนะจ๊ะ อุณหภูมิน่าจะอยู่ที่ติดลบลบหนึ่งลบสองนี่แหละมั้ง บ่ได้เบิง อากาศก็ชิวๆสวยงามสวยงาม สวยงามตามท้องเรื่องนะทุกคน สวยงามตามท้องเรื่องหนาวๆเนี่ยนะ ไม่สวยมากนะหน้านี้ก็ หิมะกำลังโปรยปลายเลย สวยใช่หยอก ดูบรรยากาศงามๆหลานชายไหมเจ้า ขาวกลมกลืนกับหิมะนะ ถุงมือก็ไม่ได้ใส่ หิมะเกาะบนต้นไม้นะสวยงามเลยแหละ กระมองกระแมง สวัสดีค่ะคุณนิพาพร หนาวพ่อประมาณจ้ะบ่ได้มากสวัสดีค่ะคุณสมบัติบ่จ้ะ หนาวหนาวหนาวสวัสดีค่ะ ได้อยู่ได้อยู่ อุณหภูมิสวัสดีค่ะพี่น้ำผึ้ง หายไปนานเลยอาทิตย์ที่แล้วไอ ไอไอไอเลิฟอยู่เลยไอจนแบบไอบ่ได้นอนเหมือนอาทิตย์ที่แล้วนะทุกคนนะ ไอแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยอาทิตย์ที่แล้ว เห็นบ่หิมะโปรยปลายแล้วก็ร่างเกาะทั้งต้นไม้นะสีขาวสวยงามเลยเลียวมานี่มาลูกก้ม ก้ม ว่ากลับแล้ว ตอนนี้ บ่ายสามบ่ายสี่โมงนี่ ยังไม่มืดนะ <coughs> สามสี่โมงยังบ่มืดนะช่วงนี้ ช่วงนี้เริ่มแบบว่า กลางวันผุนเรียนจุดๆกลางวันเริ่ม ย่ำกลางเว้นเริ่มเริ่มโดนขึ้นแล้วนะบ่คือบ่คือช่วงบ่คือช่วงก่อนหน้านี้นะช่วงก่อนหน้านี้ย่ำกลางเว้นจะสั้นๆ โอ้ย ไหม หิมะเกาะกระมุงกระมิงนะทุกคน มันก็จะสวยน่ารักไปอีกแบบเลยแหละ สวยกระปุกกระปิกนะ ไหม เขาก็สวยกระปุกกระปิกพ่อบันเขาอยู่นะ หิมะ งามๆขาวๆค่ะ ขาวโพลนเลย แม่นว่าบ้านเฮาได้ยิน ทางบ้านเฮาได้ยินว่าหิมะตกนำบ่ค่ะ โพโรดโพรแล้วนะเมืองไทยเฮา เอาหลานชายมือเจ้าแล่นไปใช้เอา โอ้รถเขามานำ <coughs> ไหมหิมะโปรยปลายนะทุกคนตอนนี้ โอ้รถผู้ใดมาวืดๆหลานชายมือเจ้าอยู่ใส่ <coughs> อ๋อรถข้างบ้านนะ <coughs> เดี๋ยว หลานชายมือเจ้าทั้งไส้ไงไส้หน่อยนะออกนอกบ้านนะ ไส้ไงบ่เห็นสนนะ ไส้ไงไม่เห็นส้นเลย แต่ว่าน่าจะอยากกลับบ้านแล้วล่ะ ไปเลย นี่โหอยู่ใส่ครับ <laughs> หลานว่าเจ้าเสียเพเล่ เพเล่ ลีโอ เอาแย่แล้ว หลานว่าเจ้าเสีย อากาศก็หนาวหนาว อีแม่มันนี่หนาว โอ้ย เดี๋ยว ไหนเข้ามาเพเล่ ก้ม อืม ก้ม มาแล้วมาแล้ว ก้ม ลีโอ โอ้ยหลานชายมาเจ้าเรียน เรียนปรวงอยู่นะ ก้ม ตุ้งหน่อยตุ้งหน่อยมาไปเข้าบ้านไปลูก หนึ่งไล่ ก้ม เล่นดังหืบดังเหยมา โอ้ย สวยนะก็จะเสียบ เสียบปลายเขาเอิ้นพัดลมความร้อนนะ พัดลมความร้อน เสียบแล้วก็ต่อสายเข้าไปทั้งเบาะอยู่เบาะเบาะหน้า ฟังที่นั่งคนบ่ได้ขับนะนะ ที่นั่งคนบ่ได้ขับแมน ก็จะเป็นพัดลมความร้อนนะคะ เป่าไว้ยามมื้อเช้าไงยามมื้อเช้าที่แบบว่าอากาศมันเป็นน้ำแข็งแน่เป็นหิมะแน่จังซี่ค่ะ ก็จะได้ในรถมันจะได้บ่ชื้นบ่นั่นนะ สวัสดีค่ะ คุณป้าหนูพวง คุณพี่หนูพวงสวัสดีจ้า บรรยากาศดีสุดๆ บรรยากาศดีสุดๆ หนาวเชียวละจ้ะนะมาทักมาทายนะคะทุกคน หายไปโดนโดนนี่หลี หายไปโดนจักไปใส่ สุดยอดไหม หิมะลงถือว่า ถือว่าหนักแล้วก็ อ่า หิมะหิมะเม็ดใหญ่นะ เม็ดใหญ่เลย <coughs> เมียเนี่ยพาลูกชายสวง พาสวงหนุ่มออกมาเที่ยว ข้างบ้านบ่พอใจ <laughs> ข้างบ้านบ่พอใจปล่อย ปล่อยไส้ไง ก็ยังว่าไส้ไงไปหาเรื่องเขาไปทัวยังวะไส้ไงไปหาเรื่องเขาไปทัวเขาเลยบ่มัก เห็นแมวบ่ได้นะไปเลียนกัดแมวพระเจ้านะเรื่องของเรื่อง เลียนไปกัดแมวพระเจ้า มาหิมะตกค่อนข้างหนักเลยนะจ๊ะ ล่มน้ำทั้งล่มทั้งเฮ็ดให้เย็นนะทุกคน มือนี่เย็นเลย มือนี่แข็ง เข้าไปในบ้านแล้วก็ไปโวยวายนะไส้ไง แง้วแง้วอยู่นะ อาจจะมากกว่าลบสองนะ เป็นเย็นๆไหมโอเคค่ะ วันนี้ก็พาชมหิมะกันพอประมาณนี่แหละจ้ะ ขอบคุณหลายๆ สุภูสุคนค่ะหวัดดีสุคนเด้อ พี่หนูพวง พี่น้ำพึ่ง คุณนิพาพร สุภูสุคนจ้าคุณสมบัติ ขอบคุณหลายๆจ้ะ โอเค พ้อกันไหมค่ะ พ้อกันไหม วันนี้แบบว่ายังสวยๆอยู่ ยังสวยๆสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆจ้าจังใดกะขอให้ดูแลสุขภาพค่ะ บ้านเฮาก็อากาศหนาวแล้ว ขอให้ดูแลสุขภาพค่ะ อ่า กินข้าวแซ่บนอนหลับสำบายดีสุผู้สุคนค่ะ ร่ำร่ำรวยรวยกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย พ้อกันไหมจ้า อืม นักเลงนักเลงหลานชายเจ้านักเลงแห้ง